ครับสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้เราอยู่กันที่ที่ไหนวะประตูกรุงศรีนะท่านผู้ชม วันนี้เรามาทริปงานบุญนะฮะซึ่งรถเยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้เรามาหาของกินฟรี
มาเลย
เอาแอลกอฮอล์เผาหัวก่อนมา วันนี้เป็นงานบุญนะครับ ของพี่อะไรนะ
พี่กุ้งพี่กุ้งนะไง
พี่กุ้งเหรอ นะฮะ ของพี่กุ้งนะครับ
ปัง
ซึ่งเอาจริงกูก็ไม่รู้จักเขาหรอก
รู้จักได้ไงวะไอ้เหี้ยเราก็ไปทุกทริปยังเสือกไม่รู้จัก
อะไร สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องจีนก่อนไหม
อ๋อมีของกินขนมจีนขนมจีนอีกแล้วเหรอ ตอนนั้นบ้านพี่ตั้มก็ไปกินขนมจีนเลยยืนบังขนมจีนเขาทำไมล่ะ วันนี้มาเยอะท่านผู้ชมนะฮะ ยามาฮ่าเยอะแยะ
กินก่อนกินก่อน
ทำไมไม่หยิบไอ้ โลเค้กโลมาวะ
กูหยิบของฝืดคอให้ชาวที่กินเลย ก็ กราบเดี๋ยวกราบ
อืมมาเยอะท่านผู้ชม เต็มประตูเลยฮะ
พี่ตั้มไปไหนวะ
ไม่มาท่านผู้ชม มีรถมาเยอะแยะท่านผู้ชม ส่วนผมเหรอผมมางานฟรีอะ โคตรเหี้ยมางานฟรีวันนี้ท่านผู้ชมพวกผมเอาซันนี่ชลามานะครับไม่ได้ขี่มอไซค์มา
ปวดหลังไม่ไหวหรอก
ขี่กันไม่ไหวแล้ว
อายุเยอะกันแล้ว
เออ ระหว่างทางท่านผู้ชมเราไปเจอเจอป๋าสปีดคันนี้ เห็นนะอ่ะท่านผู้ชมเห็นคนที่ใส่หมวกสีแดงไหมครับ เขาขี่สปีดมาเว้ยอายุรุ่นพ่อกูแล้วเขาขี่สปีดอยู่อายุอายุกูเนี่ย ขี่รถยนต์มา ฮะเอาไปน้ำเปล่าดีกว่าน้ำเปล่าดีกว่า
เช้า ฝันนะ
ไม่ไม่ไม่ไอตัวนี้ไม่ใช่ปีสองพันก็ปีธรรมดานี่แหละท่านผู้ชมแต่ตัวนี้เห็นนะฮะ แม็กมันจะเป็นแม็ก ที แซด อาร์ ตรงรุ่นนะครับเป็นแม็กตรงรุ่นซึ่งไม่ใช่แม็ก ที แซด เอ็ม นะ อันเนี้ยมันจะเป็นหน้าหน้าสิบหกหลังสิบแปดนะครับ เป็นแม็กของ Yamaha ตรงรุ่น ที แซด อาร์ วี อาร์ มีแตกด้วย มาถึงนี่ได้ไงเนี่ย
เอามันไม่หลุดหรอก
เอาเหรอ นี่ท่านผู้ชมคันนี้ น่าจะ
เอสอาร์ร้อยห้าสิบ
ไม่ใช่ น่าจะหนึ่งเดียวในงานแล้วนะครับแกมมาร้อยห้าสิบ นะ ใช้ได้เลย อ่าตัวนี้ตัวนี้จะเป็นแกมมาหนึ่งท่านผู้ชมนะครับตัวนี้เป็นแกมมาหนึ่ง แกมมาหนึ่งเนี่ยก็จะมีขนาดปากคาบูที่สามสิบสี่มิลนะครับ
กระบูเดิมอยู่ปะเนี่ย
เนี่ยเดิมอยู่สามสี่
สามสี่เหรอ
อืมมาเดิมเป็นสามสี่ท่านผู้ชมแต่ถ้าเป็นแกมมาสองนะครับมันจะคาบูอยู่ที่ยี่สิบแปดมิลมันจะลดขนาดไปหวบหาบเลย แล้วก็ มีมาเพิ่มนะครับนี่ นี่ท่านผู้ชมเอ็นตากลมคันนี้นะครับคาสนามยุคเก้าสิบ
วันงานก็บอกไปนอนคุยกับตา
น่า
วนเป็นชั่วโมงหาทางเข้าไม่เจอ
อันนี้เป็นเอ็นตากลมนะครับ มากันก็เยอะ แล้วก็เพิ่งมีมาเพิ่มนะครับ แล้วก็น่าจะมีอีก
สีเขียวอะไรนะ
อืมชอบสีคันนี้ยังเลยท่านผู้ชม
สีสลัด นี่มันปากคัด เจ อาร์ นี่หว่า
เออฝาคลัตช์ เจ อาร์คัดแบบดึงเป็นคลัตช์แบบดึงแล้วไง
เอามาเชื่อม
อ่างานนี้อาจจะไม่ใช่เท่าวัดตำหนักเหนือนะท่านผู้ชมนี่ครับงานนี้มันเป็นงานบุญนะ อ๋อลอดซ้ายนี่หว่า
ก็ว่าก้มหาท่อไม่เจอ
เออก็ว่าหาไม่เจอ
รอบซ้ายใน
นี่สีเขียวนี่มันแจ่มจริงๆเลย
จะเอารถยนต์มาเหรอ
ไม่รู้ดิ นี่พี่อ้วนบอกว่าหนัก สายงอก
น่าจะใช่พี่อ้วน
อ้วนยุทธยาใช่ไหม
เออจำรถแกได้อยู่
น่าจะใช่มั้ง
ผมว่าใช่
นั่นนะฮะน่าจะเป็นพี่อ้วนยุทธยาใช้คำว่าน่าจะนะเนื่องจากกูไม่ได้เจอเขานานมากนะครับ ก็อยู่ตั้งแต่กลุ่มลุงแดงเก่านะครับ กลุ่มลุงแดงนี่แหละ เดี๋ยวเราไปหวัดดีเขานะ หวัดดีครับพี่อ้วนหวัดดีฮะหวัดดีฮะหวัดดีฮะ นะครับก็มา มากับน้องเนี่ยพี่ มากันสองคน
ไม่มาพร้อมพี่ตั้ม
พี่ตั้มเขากลับไปแล้วอ่ะ
ออกไปแล้วเหรอ
เขาบอกน้ำดันกันกลับไปแล้ว
เป็นไงมาถึงบางปะอินกลับมาแล้ว
กลับไปแล้ว ตายกันมากซะด้วย
สูงตั้มเลยเหรอ เนียนๆ
เยอะแยะไปหมด
ต้มชาจีน
อาจิ
อ่าแล้วนี่เลยครับ อ๋อไม่รู้อ่ะ
เออ
สวัสดีให้หมดแหละ
ดีว่าดีว่า
เรายศนะฮะเรียนนะฮะ